เรือหลวงปลายชนหรือ HTMS ปลายชนเป็นหนึ่งในเรือตรวจการไกลฝั่งที่กองทัพเรือไทยภาคภูมิใจ ด้วยภารกิจที่หลากหลายทั้งการลาดตระเวนการคุ้มครองอธิปไตยทางทะเลการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ ไปจนถึงการฝึกอบรมและปฏิบัติภารกิจร่วมกับประเทศพันธมิตร ซึ่งเรือลำนี้มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับทะเลในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะ ด้วยขนาดกำลังเครื่องยนต์และระบบอาวุธที่ทันสมัยพร้อมจะตอบสนองต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบ เรือหลวงปลายชนเป็นเรือในกลุ่มเรือตรวจการไกลฝั่งชั้นกระบี่ กระบี่ Class Offshore Patrol Vessel ซึ่งเป็นเรือที่ได้รับการออกแบบโดยบริษัท BAE System จากสหราชอาณาจักร โดยเรือลำนี้ถูกต่อขึ้นภายในประเทศไทยที่อู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดช จังหวัดชลบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการพึ่งพาตนเองของประเทศ และสร้างความรู้ความสามารถในการต่อเรือรบภายในประเทศให้กับบุคลากรของกองทัพเรือไทย เรือหลวงปลายชนมีความยาวประมาณ 91 เมตร ความกว้าง 11.6 เมตร และกินน้ำลึกประมาณ 3.5 เมตร มีระวางขับน้ำราว 1,969 ตัน ซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับการปฏิบัติภารกิจระยะไกลและการเฝ้าระวังในทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เครื่องยนต์หลักของเรือลำนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2 เครื่อง ซึ่งให้กำลังขับเคลื่อนสูงสุดกว่า 10,000 แรงม้า ทำให้เรือสามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 25 นอต และมีระยะปฏิบัติการมากกว่า 3,500 ไมล์ทะเล เรือลำนี้มีระบบควบคุมการเดินเรือแบบอัตโนมัติ รวมถึงระบบการนำร่องด้วยดาวเทียม GPS และเรดาร์ควบคุมการยิงที่สามารถระบุเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย โดยเรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้ต่อเนื่องยาวนานหลายวันโดยไม่ต้องเติมเสบียงบ่อยครั้ง อีกทั้งยังสามารถรองรับลูกเรือได้ประมาณ 60 นายรวมถึงพื้นที่สำหรับรับผู้โดยสารหรือเจ้าหน้าที่ภาคสนามเพิ่มเติมได้อีกตามความจำเป็น ในด้านอาวุธเรือหลวงปลายชนติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตร แบบ OTO Melara Super Rapid ซึ่งเป็นปืนหลักบริเวณหัวเรือใช้สำหรับการยิงเป้าหมายทั้งทางอากาศและผิวน้ำ นอกจากนี้ยังมีปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตร แบบ MSIDS 30M Mark 2 ติดตั้งบริเวณท้ายเรือและปืนกลขนาด 0.50 นิ้วอีกหลายกระบอกสำหรับการป้องกันระยะไกล การจัดวางอาวุธบนเรือลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถตอบโต้การโจมตีได้รอบด้าน ทั้งจากทางอากาศเรือผิวน้ำหรือแม้แต่ภัยคุกคามจากโจรสลัดหรือเรือเร็ว เรือหลวงปลายชนยังมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์บริเวณท้ายเรือ สามารถรองรับการขึ้นลงของเฮลิคอปเตอร์แบบเบาและขนาดกลาง เช่น S-76 หรือ Bell 412 เพื่อสนับสนุนภารกิจค้นหาและช่วยชีวิต หรือการขนส่งเสบียงและเจ้าหน้าที่ทางอากาศ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับจัดเก็บเรือเล็กและเรือเร็วแบบ RHIB ซึ่งใช้สำหรับการขึ้นฝั่งหรือการเข้าตรวจสอบเรือที่ต้องสงสัยในทะเลลึก หนึ่งในจุดเด่นของเรือหลวงปลายชน คือการออกแบบที่เน้นความประหยัดเชื้อเพลิงและการบำรุงรักษาที่ง่ายดาย ซึ่งเป็นผลจากการออกแบบร่วมกันระหว่างวิศวกรไทยและวิศวกรอังกฤษ ภายใต้โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีทำให้กองทัพเรือสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายระยะยาวได้ดีขึ้น และสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในการดูแลระบบต่างๆบนเรือ ตลอดระยะเวลาที่เข้าประจำการเรือหลวงปลายชนได้ปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนป้องกันการลักลอบนำเข้าส่งออกสินค้าเถื่อน การต่อต้านการค้ามนุษย์การกวาดล้างเรือประมงผิดกฎหมาย ไปจนถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางทะเลในพื้นที่ห่างไกล ตัวเรือมีระบบสื่อสารและเรดาร์ทันสมัย ที่สามารถรับสัญญาณขอความช่วยเหลือ และส่งต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปยังศูนย์บัญชาการหรือหน่วยสนับสนุนบนฝั่ง อีกหนึ่งบทบาทสำคัญของเรือหลวงปลายชนคือการปฏิบัติภารกิจร่วมกับเรือของประเทศพันธมิตรในอาเซียนและภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ไม่ว่าจะเป็นการฝึกทางยุทธวิธีร่วมกัน หรือการช่วยเหลือในภารกิจมนุษยธรรม ตัวเรือมีความสามารถในการปฏิบัติงานแบบเครือข่ายร่วมกับระบบ CCISR และการติดต่อสื่อสารกับเรือจากนานาประเทศในมาตรฐาน NATO ได้เป็นอย่างดี ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเรือหลวงปลายชนได้แสดงศักยภาพในภารกิจค้นหาเรือประมงที่สูญหายระหว่างพายุ รวมถึงการช่วยเหลือเรือพาณิชย์ที่ขัดข้องกลางทะเล อีกทั้งยังมีบทบาทในงานแสดงนานาชาติ เช่นการสวนสนามทางเรือนานาชาติที่จัดโดยประเทศพันธมิตร ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของกองทัพเรือไทย และการพัฒนาด้านเทคโนโลยีทางเรือที่ไม่แพ้ประเทศใดในภูมิภาค เรือลำนี้จึงถือเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมต่อเรือรบในประเทศไทย และเป็นต้นแบบของเรือในอนาคตที่ไทยสามารถออกแบบและผลิตได้เองในประเทศ ซึ่งนอกจากจะลดการพึ่งพาการนำเข้าแล้ว ยังเป็นการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ งานวิจัยและการพัฒนาทางเทคโนโลยีให้กับประเทศในระยะยาว ด้วยคุณสมบัติที่ครอบคลุมทุกด้าน ทั้งด้านยุทธศาสตร์การปฏิบัติการและการส่งเสริมอุตสาหกรรมในประเทศ เรือหลวงปลายชนจึงไม่ใช่แค่เรือรบธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองและความก้าวหน้าของกองทัพเรือไทยในยุคใหม่ ติดตามชมเรื่องราวเรือรบลำอื่นๆ และยานพาหนะล้ำยุคได้ที่ช่อง AUTO KINGDOM ช่องที่รวมทุกสิ่งของโลกเทคโนโลยียานยนต์ไว้ในที่เดียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากพวกเรา